สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC ของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร FC ของอีหล่าน้อยอ๊ะอาย สกุณาพรเสียงวิหค FC ของคุณย่าก็มาแล้วใช่ไหม คลิปนี้เฮาสิคุยกันเรื่องเมื่อคืนนี้ ทีเด็ดอ๊ะอาย มีทีเด็ดทุกมื้อเลยค่ะอีหล่าน้อย เมื่อคืนนี้มีกลุ่มปิดนะคะ เล่นอยู่ที่อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น มีกลุ่มปิดแล้วก็มีเก็บบิ๊ก เก็บบัตร บัตรราคา 120 บาท หน้างาน ในกลุ่มปิดก็เริ่มจากเมื่อคืนนี้ แล้วมื้อแลงนี่ก็มีอีกนะคะ มื้อแลงเล่นอยู่อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น อยู่ในเขตอำเภอขอนแก่น โอ้ย จังหวัดขอนแก่นคือเก่า แต่เฮาสิเว้าเรื่องเมื่อคืนนี้ ตอนกลุ่มเปิด อีหล่าน้อยมาในธีมสวยงาม ธีมมาดาม มาดามน้อย มาดามอ๊ะอาย แล้วบังเอิญมีอะไรมาเสริมทับกับธีมมาดามของเพิ่นพร้อม ธีมมาดามมาในชุดสีชมพูฟูฟ่องสวยงาม สาวน้อยร้อยชุด อันนี้มาดามอ๊ะอายกล่าวไว้เองนะคะ หลังจากที่เฮากล่าวไว้แต่โดนแล้ว ตอนนี้มาดามอ๊ะอายยอมรับแล้วนะคะว่า เพิ่นเป็นสาวน้อยร้อยชุด ต่อปากต่อคำดีดี คือพ่อ คือพ่อ <laughs> ลูกพ่อ ถามว่าเป็นลูกผู้ใด ลูกพ่อนก แล้วก็น้องก็บอกว่าได้ ตอนที่ร้องเพลงทิปหลาย จนว่าเต็มถุง คือทุกครั้งอะ สิเอามาถุงใส่ ถุงออบแอบมาใส่เงินทิป เป็นที่บ่สวยงามของ FC คิดว่า ตอนนั้นย่านุได้เอิ้นว่า ผู้ใดข้างในเอากระเป๋ามาให้ใส่เงินแหน่หลายคัก ว่าซั่นว่า ก็บ่มีผู้ใดออกมาเด้พี่น้อง แล้วอีกแป๊บเดียวเห็นอีหล่าห้อยศอกกระเป๋าขึ้นมา กระเป๋ามาดามอ๊ะอายมาทันทีค่ะ เหมือนเอิ้นได้ เพราะเอิ้นว่ากระเป๋า บ่มีเงินใส่ บ่กระเป๋าใส่ทิป กระเป๋ามาดามอ๊ะอายมาทันที พ่อย่าถามว่ากระเป๋าคือสวยแท้ กระเป๋าเงินล้านค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย อะไรดีๆ ก็ให้เอาไว้แน่ <laughs> เว้าดีดี เว้าเก่ง เว้าดี มาอ่อนซ้อนคักหลาย ย่านุลาวอ่อนซ้อนหลานลาวหลาย หลานลาวต่อปากต่อคำเก่ง มื้อนี้เฮาสิได้เห็นกัน ก็การต่อปากต่อคำของอีหล่าน้อย ออกมากับไอ้เต้าคือเก่าล่ะค่ะ แต่กะ อู้ ไอ้เต้าดูแลน้องดีดี พี่เต้าโดนนี่ยอมรับเลยว่า มื้อคืนนี้ดูแลน้องเป็นพิเศษ ดูแลแทนย่า เพราะว่าย่าขึ้นมาร้องเพลงเด้ งวดหน้าลาวสิบ่เอาแล้ว ลาวว่าลาวเมื่อย แต่ย่าร้องเพลงดี ก็อยากให้ขึ้นมานะคะ เป็นสีสัน ย่าขึ้นมาดูแลหลานพร้อม แล้วก็ดูแลลูกชายเพิ่นนำ แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย พี่เต้าก็สามารถดูแลน้องได้อยู่ แต่ FC อยู่ขอนแก่นน่าฮัก น่าฮัก ทิปเยอะแฮง เฮาสิไปเบิ่งค่ะว่าบรรยากาศมาดามอ๊ะอายกับกระเป๋าเงินล้านเพิ่นสิเป็นแบบใด
แต่อีหล่าคำแพง กราบสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอบ้านฝางนะครับ และอำเภอใกล้เคียงสู่ผู้สู่คนครับ อำเภอหนองเรือนะครับ ที่มารับชมหมอลำเสียงวิหคในค่ำคืนนี้ ม่วนกันซอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับ บัตรเพียงแค่ 120 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ
ฟ้าวมาเบิ่งอีหล่านะจ้า
คือว่าเป็นเถอะ พี่น้องทั้งไลฟ์สดคือกัน พี่น้องไลฟ์สด เว้าดูลูก
สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดนำแน่เด้อจ้า อายคือบ่เว้า น้องลืมแนะนำตัวค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหคค่ะ ลูกพ่อนกจ๋าค่ะ ลูกพ่อนกจ๋าค่ะ
จ้า สวดๆ ให้จักบาทนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณดอกกุหลาบ แล้วก็กระเป๋าสวยๆ นะคะ
เพิ่นน่ะ เว้าเป็นเนาะ มันคือเข้ากันแต่ละหือ ปัดโธ่ กระเป๋า
กระเป๋ามาดามอ๊ะอายค่ะ กระเป๋ามาดามอ๊ะอายค่ะ
ว่าเป็น เอาบักหล่าเว้าเด้อ ลูกหาเอ้ย มันบอกว่าเป็นเนาะ ของขนาดนั้นนะ โอ้ ขอบคุณกระเป๋าสวยๆ ให้น้องอ๊ะอายนะครับ สะพายให้พี่เขาดูสวยๆ หน่อยนี่ เห็นไหม เอาใส่หอยสองไหมลูก หอยสอง หอยสองยังไง เออ นี่ โอ้ย อดซ้อนเนาะ ไม่เคยเห็นซะหน่อยแต่อีหล่าครับแม่ กราบสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอบ้านฝางนะครับ และอำเภอใกล้เคียงสู่ผู้ทุกคนครับ อำเภอหนองเรือนะครับ ที่มารับชมหมอลำเสียงวิหคในค่ำคืนนี้ ม่วนกันซอดแจ้งนะพี่น้องเด้อ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับ บัตรเพียงแค่ 120 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ
ฟ้าวมาเบิ่งอีหล่านะจ้า
คือว่าเป็นเด้อ พี่น้องทั้งไลฟ์สดคือกัน พี่น้องไลฟ์สด เว้าดูลูก
สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดนำแน่เด้อจ้า อายคือบ่เว้า ค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหคค่ะ ลูกพ่อนกจ๋าค่ะ
สวดๆ ให้จักบาทนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณดอกกุหลาบ แล้วก็กระเป๋าสวยๆ นะคะ
เพิ่นน่ะ ก็เป็นเนาะ เข้ากันแต่ละหือ ปัดโธ่ กระเป๋า
กระเป๋ามาดามอ๊ะอายค่ะ กระเป๋ามาดามอ๊ะอายค่ะ
เออ เป็นเอาบักหล่าเว้าเด้อลูก
ครับผม ดล ธนดล สวัสดีพี่น้องครับ ชาวบ้านฝางนะครับ สู่ผู้สู่คนครับ นะครับ ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจและหน้าเวทีนะครับผม จากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ขอบคุณทุกความฮักความแพงจากพี่จากน้องครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีครับ หลานเว้าอยู่ก็จะเป็นคุ้มแบบเอาเงินมาแบ่งกันได้ เอาอยู่ครับ ว่าต้องห่วงเรื่องเงินผู้ข่อยแล่นตามได้ยังมีคนว่ากัน อีหยังก็ลูก
แนวดีๆ ก็ให้รับนะจ๊ะ
จ้า อีหยังก็ลูก
แนวดีๆ ก็ให้รับนะจ๊ะ
จ้า ให้เอาอยู่ลูก ใจเย็นค่ะ บอกมันเดี๋ยวกลัวมาเออ จะเป็นคนขี้ถี่คือของเนาะ เออ บาทหนึ่งสลึงหนึ่งเก็บของรถโลดเว้ย ได้ให้ได้ขาดเนาะนะครับ เอาพี่น้องทางภายรอบๆ ครับ
นะ ว่าได้ขี้ถี่แต่อีพ่อจะบ่ให้
อันนี้ของหนูลูกนะครับ พี่น้องให้รอบๆ นะครับ บัตรเพียงแค่ 120 บาท มาม่วนมาซื่นนำกันครับ แล้วพี่น้องทางไลฟ์สดครับ รับชมได้ 2 วัน วันนี้อยู่ที่อำเภอบ้านฝาง และพรุ่งนี้ชมบรรยากาศสดๆ ที่อำเภอบ้านไผ่นะครับ พี่น้องว่า เอาหน้าเวทีมันก็ถือบ่คือเก่าบ่ บ่คือเก่าครับ สังเกตโลดหลานข่อยแต่งตัวมาแต่ละมื้อ ชุดบ่ซ้ำเก่าจักมื้อครับ อีหล่าชุดหลายติลูก
สาวน้อย 100 ชุดค่ะ